สนับสนุนความฮาโดย ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก ฮาพลาซ่า ตอนเมทาบาร์โฮส
จัดลงจัดร้านให้ดีนะกัดเอ้ย
ครับพี่ แม่พี่นุ้ยดูดิ เห็นมันเป็นเด็กขยันนะขนาดวันนี้วันหยุดมันยังมาขายของเลยอ่ะ
ก็ดีแล้วเขาว่า คำโบราณเขาบอกอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่าเสวนาคนชั่วอย่ามั่วอบายมุขอย่าสุขจนลืมตัวแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งนะ
อย่ามีผัวเป็นตัวตน
เนี่ยไม่ใช่อันนั้นตลกเขาเล่นกันอีกอันหนึ่งไม่รู้อันที่8เนี่ยเดี๋ยวต้องไป
ตลกวะ
search หาดูไอ้นี่เด็กขยันนะเนี่ยกตัญญู
จำไม่ได้ พี่นุ้ยดูนะคนเราขายของเนี่ยมานั่งถามคำตอบคำนี้ใครมันจะไปขายได้
ยังไงวะ
นี่เอางี้เดี๋ยวซ้อมซื้อให้เวลาเจอลูกค้าเราต้องพูดโอเค
โอเค
สมมุติลูกค้ามาถามปุ๊บเดินมาพ่อค้าจ๋าผลไม้มีอะไรบ้างครับ
มีใบยกอแตงโมมะยางมะพร้าวมะม่วงมะรุด
เฮ้ยถูกหมดด้วยแต่ไม่ค่อยชัด
ชัดพูดไง
ทางร้านเนี่ยอะไรแพงสุดอ้าว
อ๋อนี่ครับ
มะละกอเหรอ
ใบยกอ
อ๋อมะละกอแพงมะละกอเท่าไหร่อ่ะ
ที่สิบครับ
ลูกใหญ่
ครับผม
40แล้วลูกเล็กอ่ะ
15ครับ
ลูกใหญ่40ลูกเล็ก15ไม่ได้กิน
ก็ถูกแล้วไง
ก็ถูกดีหว่ามันไม่มีอะไรถูกกันแล้วมะพร้าวอ่ะ
ถาม
มะพร้าวลูกเล็กเท่าไหร่
20
มะพร้าวลูกเล็ก20แล้วลูกใหญ่อ่ะ
15
โอ้แล้วพี่ดุ้ย ลูกใหญ่ถูกอ่ะเอาลูกใหญ่
หมดแล้วหมดแล้ว
ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะ
ครับ
เดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวพี่จะช่วยเชียร์ผลไม้ร้านน้อง
ครับ
นะ
จะบอกว่าไม้เด็ดของมันนะไอ้ขายผลไม้เป็นเรื่องรองนะพี่
แล้วเรื่องหลักอะ
เรื่องหลักคือทำคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไร
ติดเต้น เวลามันเต้นที่ไหนลูกค้าติดแฟนคลับติดหมดเลย
เฮ้ย
มันเต้นเก่งมากเหมือนใน TikTok ไงเขาเรียกว่าเหมือนแบบ dance แบบดีเจอะไรอย่างเงี้ย
ดีเจ
G2 เนี่ยเขาได้เลย
รู้จัก G2 เหรอ
รู้จัก
หน้าตาเป็นไงเฮ้ย
อย่างนี้เลยในอัลบั้มเขาปกอย่างนี้เลย
โอเคอ่ะน้องเดี๋ยวนั่งขายของก่อนเนาะ
ครับผม
โอเคเฮ้ยไอ้กัส
ร่ำๆรวยๆแล้วกัน
เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาแล้วก็ดูแลให้ดีนะ
ได้เลยครับพี่นุ้ย
เด็กๆร้านเราก็พร้อมนะ
เดี๋ยวเตรียมมาแล้วครับพี่วันนี้
ก็เอาอกเอาใจลูกค้าให้ดี
ครับ
จะได้เปิดร้านเล่น
เอ้า
นี่ปะอันนี้ปะครับ
พี่สวัสดีครับ
ใช่ใช่
นั่งเลยพี่เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ
นั่งเลยพี่
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับพี่เชิญครับเชิญครับต้องการอะไรบอกผมวันนี้
ครับเอาแล้ว
ดูแลให้
สวัสดีครับ
ครับผม ไม่ทราบว่า คุณพี่สองคน
ครับ
รู้หรือเปล่าครับว่าที่นี่คือ บาร์โฮส
อะไร มาพูดใกล้ๆได้ไหมครับ พี่รู้อยู่แล้วว่าที่เนี่ย คือบาร์โฮส พี่เลยเดินเข้ามาไง
โอ้งั้นวันนี้พี่อยากได้อะไรครับ
คุยกับเพื่อน
พี่คือพี่ดูรีวิวมา
โอ้ยพี่
พี่ดูรีวิวมาแล้วมันก็รู้สึกว่าที่นี่มีอะไรให้พี่เล่นสนุกสนุกได้
มันมีอะไรสนุกเยอะเลยครับพี่
พี่ขออยู่นี่ยันเที่ยงคืนเลยได้ไหม
โอ้ได้ครับพี่ร้านเราปิดถึงตี 4
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัน ออกมานี่ดิ ออกมานี่ดิ
พี่ผมเป็นอะไรอะ
เป็นอะไรล่ะมึงมานี่ดิ
โดนอะไรเนี่ย
เขาคุยอะไรกับมึงวะ
ว่า วันนี้เขาอยากมาหาอะไรสนุกสนุก เขาอยากจะ มา
เฮ้ย จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้กันลูกค้าเข้าอีกแล้ว
พี่เดี๋ยวเอาอะไรบอกวันนี้ไม่ทราบว่าเจ๊ทั้งสอง รับเครื่องดื่มหรืออาหารอะไรไหม
มีอะไรทานบ้าง
แนะนำอาหาร
ร้านเราเนี่ยถ้าสมมติเมนูสำหรับคุณยายเนี่ยเรามีทุกอย่างเลยครับ
ยายแม่มึงเนี่ย
ลูกซีรีแลกอะไร
เรียกเจ๊ก็พอ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนิมนต์พ่อแก่มาโต๊ะพี่ด้วย
ไม่ได้ทำไหว้ครูครับ
น้อง
นี่ลูกค้าผม
คนละโต๊ะอย่าแปะดีกว่า
อย่าปากเปาะอย่าปากเปาะอย่าปากแตก
ขอโทษครับพี่
น้องมีอันนี้ไหมอยากจะมันนี่ ยังไม่ได้กินข้าวมาเลยอ่ะ อยากได้ พญานาคผัดใบกะเพรา
อะไรนะครับ
พญานาคผัดใบกระเพรา
ผมต้องขอประทานอภัยคุณพี่ด้วยนะครับ คือพญานาคเรามีครับแต่ใบกะเพราเราหมดครับ
ว้าว
ขายดีช่วงนี้
งั้นเอาไอ้นี่ดีกว่า ลิงแอฟริกาผัดน้ำมันหอย
ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ น้ำหอยไอ้น้ำมัน น้ำมันหอยมีครับแต่ลิงแอฟริกาเขายังไม่ได้ส่งมาเลยครับ
ลิงแอฟริกาหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องห่วง ไปที่บ้านมึงเลย
ทำไม
เก็บสต็อกไว้ 3-4 ตัวเนี่ย
มีที่ไหนล่ะ
ทำไม
กูกินหมดแล้ว หมดเมื่อเช้านี่เอง
เฮ้ย ใช่พี่หรือเปล่าที่อยู่ในคลิปเนี่ย
อย่ามาเปิดอายคน
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยไอ้กัส
ครับพี่
ไอ้พวกเด็กๆมันยังไม่มากันอีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วพี่เพราะเรานัด
entertain ลูกค้าได้แล้วเบอร์แรกมาก่อนเลย
เชิญเด็กคนแรกครับน้องเฉลิมมีหนึ่ง
เย้
ดีกรีน้องเฉลิมถือว่าเป็นดาวร้ายครับสูงยาวเข่าดี ทำยอดได้สูงถึง 400,000 บาท entertain เก่งเก่ง ดูท่าเต้นแล้วก่อนครับ ป๊าป๊าป๊า เป็นขวัญใจนะครับสาวใหญ่ทั้งหลาย
นี่พี่ประมูลได้ยัง
ประมูลเริ่มประมูลได้เลยครับ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับกี่ดื่มครับ
เอาว่าคนนี้แก่
อะไรครับ
20 ดูด
ดื่ม
20 ดื่ม
20 ดื่ม
สตาร์20อันนี้ทุเรศบอกตรงๆเลย ให้น้องเข้าไป
อ้าว
เอา
ไม่สู้เหรอ
ไม่สู้เหรอ
ครับสิครับเคครับ
แต่สภาพนี้เอามาทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอาตกลงไม่เอาแล้วฮะ20 ดื่มหนึ่งครับ 20ดื่ม2
จะสู้ไหมจะสู้ไหม
20ดื่ม3ครับอ้าวโต๊ะ2ได้เลยครับ เชิญครับคุณเฉลิมพล
โอ้โชคดีจังเลยนะครับเรามาอยู่โต๊ะผู้ชายเหมือนกันนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ผมไทยนะพี่นะ
ผมไทยนะครับ
ครับพี่
ครับพี่
ผมชื่ออาร์ม
พี่อาร์มครับ
ครับผมยินดีรู้จักนะครับผมในคมิตอยู่โอ้ยน้ำหอมยี่ห้อกัญชาเหรอฮะ
ยี่ห้อภาวา
อัมพวาครับเป็นขวดคล้ายๆระเบิดนะฮะ
ถ้าน้องมีเด็กแค่คนเดียวพี่ขอกลับก่อนนะ
เฮ้ยตัดใจเย็นฮะ
ขอเชิญน้องเบอร์2มาครับเฉลิมพล V2 คนนี้นะครับคือ daddy หุ่นหมีผู้อบอุ่นนะครับผมถูกใจสาวแก่แม่ไม้
โชว์ลีลาเต้นหน่อย
โดดเด่นในโลก entertain
เดี๋ยว พี่ต้องเรียกเขามานั่งเพื่อ มันเศร้าอ่ะมันเหมือนมันเศร้าอ่ะ
มันเป็น character เขาลองคุยอาจจะถูกคอก็ได้
เดิมเฉลิมพลไปนู้นก่อน
อ่ะประมูลครับ
นั่งคุยกับลูกค้าแนะนำ
แนะนำให้เอาน้องเศร้าเนี่ยไปอยู่กับฝั่งนู้นอีกคนได้ไหมอ่ะ
ขอให้เขาได้ entertain
มันเหมือน
ให้โอกาสเขาได้
หน้าเขาไม่มีความสุข
มันมีความสุขไอ้น้องเป็นอะไรเหรอ
อดทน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  เคยแซวหนังพี่ไว้อะตอนนี้โดนกับตัวแล้ว
มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรทำไมถึงไม่ได้
ไอ้พูดทักรักหมูเด้งไม่มีคนทักเลย
ก็เลยเศร้าใช่ไหม
ครับเครียด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยนะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
ใครซื้อดิ้งผมมาสรุปแล้ว
ยังไม่ได้ประมูลเลย
ไม่ได้ประมูลนะ
น้องช่วยเขาสัก5 ดิ้ง
5 ดิ้ง
ให้เขา
เฉลิมพลดูแลเจ๊สองคนให้ดีเข้าใจป่ะ อย่าไม่หมดแค่นั้นครับมีตัวเลือกอีกหนึ่งครับ
น้องคนต่อไปเชิญครับ
ไปไหมพี่
ไปครับ
น้องนิกกี้มีสามครับ
โอ้โหวัยรุ่นท่าดังใน TikTok ไปหาเจ๊แจ๋วเลยครับ โอเค
ก็ได้อะได้นะ
หน้าตา
สำหรับน้องหล่อคนนี้ครับ
มีประมูลนะครับ
งานดีเลยอ่ะ
น้องกิ๊กนิกกี้ V3 ครับ
30 ดื่ม
30 ดื่ม 50 ดื่ม
5 ดื่ม
อ้าวไม่ได้ครับนี่เขาไป30 ดื่มแล้วครับ
เจ๊ทับเป็นหรือเปล่า
5 ดื่มเฉลิมพลนะ
100 ดื่ม
เฮ้ย
100 ดื่ม
เฮ้ย100 ดื่มหนึ่ง100 ดื่มสอง
100 ดื่มกับอีกหนึ่งเป๊ก
ไปเที่ยวร้านไหน
ให้มันขาดหน่อยสิครับให้มันขาดหน่อย
120 ดื่ม
120 ดื่มยัง
สู้เขาไหม150
150 ดื่ม
เอาตังค์ไอ้นี่นะ
เท่าไหร่ก็ต้องเอาเท่าไหร่ก็ต้องเอา
150 หนึ่ง
1,000 ดื่ม
โอ้โห
กาปิดจ็อบเลยเหรอครับเนี่ย 1,000 ดื่มหนึ่งครับ 1,000 ดื่มสอง เท่าไหร่ครับ เอาไปเลย ยังไม่หมดนะฮะ 1,000 ดื่ม2ไปแล้ว 1,000 ดื่ม
อุ้ยมีจุ๊บด้วย
1,000 ดื่ม3ครับหมดครับ
โต๊ะสองครับพี่โต๊ะสองเลยครับ
เชิญครับ
จนนี่น่ะ หล่อๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ไป
ดีใจกับเจ๊ตัวนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับชื่อ นิกกี้ครับ
สวัสดีครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
30แล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยผมปาบ ให้ครับ
น้อง
ครับพี่
นี่ ร้านปิดเนี่ยพี่จะคุยกับเขาได้กี่ประโยคเนี่ย
ทำไมอะครับ
โอ้โหนี่2 นาทีเพิ่งจะหลุดมาได้คำเดียวเอง
สองไอ้ที่แบบสมบูรณ์แบบไม่มีเหรอไอ้นั่นก็แก่ไอ้นี่ก็ปัญหาชีวิตไอ้นี่ก็ติดอ่างเอาแบบมีคุณภาพหน่อยนี่ร้านเธอก็ใหญ่โตนะ
เดี๋ยวใจเย็น เหลืออีกเบอร์ว่าวะ
ก็ไม่มีใครแล้วพี่แต่ว่าพอจะ
ยังไงก็ต้องเอามา entertain ลูกค้าให้ได้
ใช่ได้อยู่คนหนึ่งครับ
ใครวะ
งั้นมีคนหนึ่งครับให้เลือกคนนี้เด่นที่สุดโด่งดังในโลกโซเชียล
ใคร
G2V4 มาแล้ว
แหม่ท่ามันคุ้นๆนะคะคุณจำรัดว่าแต่ไปหัดเต้นมาตอนไหนล่ะคะเนี่ย